นรกมีจริงไหมครับอยากรู้จริงๆขอบคุณครับ เรื่องนรกครับคุณบี
<laughs> เวลาคนถามผมอย่างนี้นะเวลาคนมาเจอกันต่อหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
สิ่งที่ผมทำก็คือผมตบเข้าไปป้าบหนึ่ง
โอ้ย ตบเลย
เอาจริงๆถ้าใครฟังอยู่ถ้าใครเคยเจอผมที่นาถาเนี่ยพอแล้วเขาถามว่าเฮ้ยนรกมีจริงหรือเปล่าเงี้ยผมไม่รู้ผมไม่เคยเจอว่านรกมีจริงหรือเปล่าเงี้ยผมก็ตบเปี้ยงมาเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นั่นคือ
ง่ายดีแค่นั้นน่ะ
เจ็บ
พอเขาเจ็บแล้วเขาคือใจมันรู้สึกมันมีความขุ่นมัวมันรู้สึกแย่ขึ้นมาทีว่าเฮ้ยตบกูทำไมวะ เนี่ยไหม
อ่าฮะ
อืม
จังหวะนั้นแหละก็บอกเนี่ยนรกไม่แปลกเลย
ค่ะ
นรกบนดิน
นรกมันอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่มันอยู่ตรงไหนก็ได้นรกน้อยๆเนี่ยพอเราคิดไม่ดีกับใครสักคนเนี่ยก็เป็นนรกน้อยๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
นรกมากๆเราก็ทุกข์มากๆเราเครียดเราเจ็บอย่างเงี้ยมากๆมากๆก็เป็นทุกข์มากๆก็เป็นนรกมากๆก็ไม่ได้แปลกอะไรเวลาเอาเปลี่ยนใหม่ให้รู้สึกว่าฉันไม่เคยไปทำอะไรดีๆมาวันนี้ได้กดดอกจัน494333
อืม ครับ
ค่ะ
ทำบุญกับหลวงพ่อลงกฎเจอหลวงพ่อลงกฎเจอเต่าแล้วโอ้ happy จังเลยมีความสุขอะไรเงี้ยจังหวะที่ใจมันสบายๆหรือดื่มกาแฟนาถาแล้ว สบายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใจมันสบายๆนั่นไงสวรรค์
อืม
อืม
เป็นยากอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นล่างๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้พี่ออฟกับยายแย้มอยู่ชั้น2ก็เป็นสวรรค์ชั้น2
ค่ะ โอเค
ครับ
มันก็ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรสวรรค์กับนรกมันอยู่ได้ตลอดเวลาส่วนมันจะมีกระทะทองแดงจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เขาอาจจะใช้เดี๋ยวนี้เป็นกระทะเคลือบแล้วหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่
ค่ะ อืม
เทฟลอนเทฟลอน
เคยลอง
เทฟลอนเหรอ
ครับผม
เราไม่รู้ไง
ไม่ติดกระทะ
อืม